วันนี้เป็นวันอังคารที่ 20 เดือนธันวาคม 2567 คุณโยมสิรินาถ ระวีวรรณ คุณโยมสริญญา ระวีวรรณได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ พลังบุญที่ทำบุญตักบาตรวันนี้ขอให้คุณตาคุณยายอยู่กรุงเทพมหานคร นั่นคือพันเอกนพดล คุณโยมสนิท และวีวันพร้อมด้วยชลยุทธ และวีวัน แล้วก็นทีพัฒน์ นิธิชัยอนันต์ และก็คุณโยมรัตนาพร พัฒนาดำเนินสุข ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมที่กล่าวมาแล้วนี้ ขอให้มีพลานามัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราตรีกาลทุกเมื่อทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ คำพูนคำ